โดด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 โอ้โห มา มาขอก้อนทองเต็มกระดานไปเลยจ้ะ ขอแบบฉ่ำๆแน่นๆไปเลยจ้ะ เรียบร้อยจ้ะก้อนทองคูณสิบไปทุกคน จุกๆไปเลยจ้า สุดยอดมากๆ แสนถ้วนๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับน้องเหมียวหง่าวอีกแล้วนะจ๊ะ อ่า อยู่กับเกมวัวทองนะจ๊ะวันนี้ วัวทองของค่ายสล็อตพีจี วันนี้เรามีทุนทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบ นะจ๊ะทุกคน เริ่มต้นกันที่เบ็ดแปดนะจ๊ะ เบ็ดแปดไปก่อน ได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน ไป ไปเรื่อยๆจ้ะ ทำไมไม่โดดไม่เดิดเลย เอา ไม่เข้าอะไรเลย ทีนี้ เฮ้ย บ้าเปล่า เปิดออโต้มาก็ไม่เข้าเนี่ยนะ มาจนครึ่งทางแล้วนะเพื่อนๆ ยังไม่เข้าสักที โดดไปจิ โดดไปจิ เรียบร้อยจ้ะ นึกว่าจะปล่อยให้เหงานะ เอาก้อนทองเข้าจ้า คูณสิบไป แปดพันถ้วนๆนะจ๊ะเพื่อนๆ ฉ่ำเลยจ้ะ โดดอีกไหม โดดอีกไหม อืม อุ๊ย ไม่โดด แต่ว่าเต็มกระดานจ้ะ ถุงแดง สุดยอด หนึ่งพันหกร้อย อ่ะ เอามา เริ่มมาละ กำลังไหลมาละ ไป ไปต่อ เอา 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 โดดไหม โอ้โห ไม่ได้โดด ไป อ้าว อะไรวะเนี่ย เซ็ง อ้าว อะไรเข้า มายังไง ไม่ทันได้ดู ปรับเบ็ดเป็น ห้าสิบ งงอยู่ ปรับเบ็ดเป็นห้าสิบไปแล้ว ไปไหลไปเรื่อยๆ แต่ก็มาแล้วนะ โดดหนึ่งทีก็กำไรมางามๆแล้วนะทุกคน หมดออโต้นี้เดี๋ยวเราพอแล้วทุกคน โอ้โหนึกว่าจะโดดอีก โดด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 โอ้โห มา มาขอก้อนทองเต็มกระดานไปเลยจ้ะ ขอแบบฉ่ำๆแน่นๆไปเลยจ้ะ เรียบร้อยจ้ะก้อนทองคูณสิบไปทุกคน จุกๆไปเลยจ้า สุดยอดมากๆ แสนถ้วนๆ ช็อตนี้เราพอแล้วทุกคน โดดอีกไหมโดดอีกไหม หมดออโต้นี้เราไปแล้วนะทุกคน ทุนสี่ร้อยแปดสิบ เราได้แล้วเราต้องพอละ โอเค ยังยังไงวันนี้เราพอกันแค่นี้นะจ๊ะทุกคน ทุน สี่ร้อยแปดสิบ เราบวกมาแสนสามห้าร้อย แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายจ้า